สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นำพาเพื่อนมารับชม รถเกี่ยวข้าวสายเขียวโซนจังหวัดบุรีรัมย์โดยเสี่ยเมธี แล้วก็เจ๊เพนพัก รถคันนี้ขับโดยอาจารย์โต๊ดนะครับ เป็นผู้ ขับรถคันนี้ขับทั้งเทรลเลอร์และขับทั้งรถเกี่ยวนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกของฤดูการเกี่ยวข้าวปี หกเจ็ด รถ รถเกี่ยวสายเขียวคันนี้ก็จะลงทุ่งนะครับ จะมาดูนะครับ การใช้งานจะคล่องไหมนะครับ สวยรูปไม่รู้จูบหอมหรือเปล่านะฮะ วันนี้ก็จะมานะครับเกี่ยวข้าวมะลิกขสิบห้า ซึ่งถือว่าวันนี้ เป็นวัน ฤกษ์ดีของ รถเกี่ยวสายเขียว ที่จะนะครับ นะสู่สายตาของคนในละแวกแถวนี้เพราะว่าวันนี้ เป็นวันแรกฤดูกาลที่เกี่ยวข้าวก็จะมีพี่น้อง นะครับมา เก็บฟางกันนะฮะ ก็ถ้าหากว่า ยังไงผมก็จะได้นะครับถ่ายทำวิดีโอนะเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมรถเกี่ยวสายเขียวโซนจังหวัดบุรีรัมย์รถคันนี้ ถือว่าเป็นรถพระเอกของ นะฮะอำเภอประโคนชัยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีขนาด นะครับขนาดกลางนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่สวยงามสมส่วนกับรถบรรทุก สมส่วนกับรถเทรลเลอร์คันนี้นะครับ สวยงามครับคันนี้นะครับเมื่อกี้ก็สตาร์ทเครื่อง เทอร์โบหวานนะครับเสียงเทอร์โบเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะบางคนบางท่าน นะอาจจะไม่เคยสัมผัสในเรื่องของเครื่องยนต์ก็คงไม่เข้าใจคำว่า เทอร์โบเสียงหวานนะครับแต่ส่วนเพื่อนๆที่อยู่สายรถบรรทุก เพื่อนๆที่อยู่สายรถเกี่ยวข้าว ก็จะเข้าใจว่าเทอร์โบเทอร์โบเสียงหวานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับดังฟิวหูหวานเจี๊ยบนะฮะ ขอบคุณท่านนั้นเสี่ยเมธีนะครับที่อนุญาตให้มาถ่ายทำวิดีโอ กับรถเกี่ยวสายเขียว โซนจังหวัดบุรีรัมย์รถคันนี้ นะจะ ลงเกี่ยว นะข้าวของ พี่น้องชาวบ้านกระโดนนะครับเป็น ฤดูกาลแรกเลยนะครับไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นเช่นไร ตัวเดินจะดีไหมระบบเกี่ยวจะขัดข้องไหมระบบตู้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารอชมผลงานรถเกี่ยวข้าวสายเขียว ของเสี่ยเมธี ขับรถ เทรลเลอร์ขับรถเกี่ยวโดยอาจารย์โต๊ดนะฮะ อีกสักครู่หนึ่งก็จะทำการเคลื่อนรถไปที่ทุ่งนาเพื่อเป็นการทดลองขับ ขอให้การขับในครั้งนี้ ลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของฤดูกาลเกี่ยวข้าวปีหกเจ็ด สวัสดีครับ